วันนี้นะคะเราจะมาพาไปดูนะคะว่าหนึ่งวันนะคะในการทำค่ายลูกเสือนะคะ เราไปทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปฐานที่ต่อกันนะคะ ไปสำรวจเส้นทางกันนะคะ แล้วก็ไปเลยเลาะหลังไปเลย อันนี้เป็นค่ายลูกเสือของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะ จะเป็นลูกเสือสำรองนะคะ การเดินทางไกลนะคะจะไม่ไกลมาก แต่ก็ในการเดินทางไกลนี่จะเป็นการเดินทางไกลของระดับ ลูกเสือสำรองนะคะ แต่จะมี รุ่นพี่ลูกเสือสามัญป สี่ ถึงป หก นะคะ เดินไปทางไกลกับน้องด้วย เป็นพี่เลี้ยงนะคะ แต่แต่ละทางที่เราเดินทางไกลนะคะ เราจะมีลูกศรชี้ให้เด็กๆนะคะ เพื่อกันหลง อันนี้ก็จะเป็นฐานที่สามนะคะ ฐานกู้ระเบิด ในระยะทางที่เดินทางไกลนะคะ จะอยู่ในชุมชนของนักเรียนเอง นี่ค่ะนักเรียนก็จะไปฐานที่ห้านะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ จะเป็นถนนนะคะ เราต้องระวังแยกให้ดีๆนะคะ แต่ในความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินไปทางไกลเนี่ยนะคะ จะมีครูและรุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่ป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ ดูแลนักเรียนเป็นระยะระยะ อันนี้จะเป็นฐานที่ห้านะคะ เลยนะแบบนี่นะคะ เป็นพี่โป้นะคะ เป็นผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยในการทำฐาน คอยตอกเสานะคะ อันนี้เป็นการทำหัวเสือ อันนี้นักเรียนนะคะ ขนฟางนะคะ ขนฟางไปทำหัวเสือกันนะคะ โหขยันขันแข็งมากเลย โอ้ โอ้โหยกคนเดียวเก่งมากเลยค่ะ แบบไม่ต้องแบบโอ้โหกำลังดี อันนี้คือขนฟางไม่รู้ขนฟางหรือเล่นกันนะ เจอขี้หมาด้วยนะคะ ขี้หมาเปียกๆ ขี้หมาเขียวๆแล้วก็นางก็เอามาเล่นกันแล้วก็บอกว่าเหม็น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 อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วค่ะหัวเสือของเรานะคะ